เลือกตั้งที่ LA เนี่ยมันต้องทำยังไงดำเนินการยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวได้มาแล้วนะครับซองเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นซองที่จะต้องส่งกลับไปที่สถานทูตนะครับ จริงๆมันสถานทูตเนี่ยใกล้บ้านเอิร์ธมากเลย ก็คิดว่าจะไปส่งเอง แล้วก็พร้อมติดสแตมป์เรียบร้อยเลย ซองเลือกตั้งราชอาณาจักร ก็จะมีให้กรอกข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ ตื่นเต้นอ่ะ เหมือนได้เลือกตั้งเป็นคนแรกๆ บัตรเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต ส่วนอันนี้นะครับเป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อครับ จะมีรายชื่อผู้สมัครครับ เอ้า มีแค่นี้เหรอ ทำไมไม่มีแบบลงประชามติด้วยอ่ะ เราเซ็นลงประชามติไปด้วยเนาะ ทำไมไม่ได้ใบโหวตประชามติ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง เพราะว่านี่ไปดูคลิปมาคือที่คนที่ลงโหวตประชามติด้วยจะได้มาในซองเดียวกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าระบบเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าก็เลือกก็ลงทะเบียนนั่นมั่นใจแน่นอนเพราะติดตามข่าวตลอด ก็มั่นใจแน่นอนว่าต้องกดลิงก์เข้าลิงก์นี้เข้าลิงก์ไหน แต่ว่าได้มาแค่บัตรเลือกตั้งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไปพลาดตกหล่นที่ไหนมันแอบเซ็งอ่ะ มันแบบว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้โหวตเรามีสิทธิ์ที่จะได้ใช้เสียงของเราแต่แบบระบบมันทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากหรืออะไร ทุกคนควรจะได้โหวตหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ คืองงอ่ะ เข้าใจปะคือแล้วทำไมกลายเป็นว่าเราไม่ได้โหวตโดยที่แบบ เราอยากโหวตอ่ะ แล้วเราก็ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วเราทำไมระบบเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจ คือกำลังหาอยู่ฮะแต่มันไม่ทันแล้วอะทุกคนมันแบบเซ็งอ่ะ เซ็งมาก อะไรวะเนี่ยงง
สิ่งที่ขาดหนึ่งอย่างไปก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะครับ โชคดีนะครับที่ยังมีไฟล์ที่อยู่ในคอมอยู่นะครับ แล้วก็ต้องหาที่ปริ้นเพราะว่าที่นี่ไม่มีที่ถ่ายเอกสารหรอก ที่นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือที่นี่จะมีห้องสมุดนะครับ อยู่ทั่วเลยครับ ทั่วทุกเขตเลย
ตอนนี้ถึงห้องสมุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปปริ้นกันนะครับ คือค่อนข้างที่จะดีมากเลยแบบว่าไม่ต้องเป็นสมาชิกหรืออะไรก็ได้ครับ ก็แค่สแกน QR code แล้วก็เขาก็จะให้ส่งอีเมลเอกสารเข้าไป แล้วเราก็ส่งรหัสไปให้เขา เขาปริ้นให้แค่นั้นเลย เป็นจากภาษีที่เราจ่ายแล้วก็เขาก็มีบริการแบบนี้ให้ครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ซองนี้เนาะใช่ไหม
ไปเอาปากกาก่อน ไปหาปากกาก่อน เรามาอยู่ที่กงสุลใหญ่ ณ นครลอสแองเจลิสนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่กงสุลนะครับ กำลังจะเดินไปที่กงสุล LA นะครับ เลือกที่จะมา drop ที่กงสุลเลย เพราะว่าเขาบอกว่ามา drop ได้ แล้วก็กงสุลอยู่ใกล้บ้านเอิร์ธมากกว่าไปรษณีย์อีกนะครับ ก็เลยมันสะดวกกว่า ก็เลยมา drop ที่กงสุลเลยดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาไปไปรษณีย์นะครับ ส่งบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ ก็ง่ายๆเท่านี้เลย เห็นว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มา drop ที่สถานทูตแบบเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถหย่อนแบบนี่ตู้ไปรษณีย์แบบเนี้ย เนี่ยทุกคนก็จะหย่อนที่ตู้ไปรษณีย์แบบนี้ได้เลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาทำวิธีการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเอิร์ธเหมือนกันนะครับ ก็มาทำให้ดู หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ อยากให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันนะครับ หวังว่าเราจะได้คนดีๆมาบริหารประเทศสักทีนะครับ แล้วก็วันที่ 8 นี้นะครับ การเห็นชอบหรืออะไรต่างๆ ก็มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย